สวัสดีครับ ผมชื่อมิตรภาพมาจากโครงการปลูกปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ผมจะนำท่านทั้งหลายมาทำความรู้จักว่าปาล์มน้ำมันสำคัญยังไงกับเรา ก่อนอื่น พวกเราคือชาว SC Pop หรือย่อมาจากโครงการผลิตปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราทำงานเป็นเจ้าหน้าที่จาก GIZ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ทำงานภายใต้การสนับสนุนจากรัฐบาลเยอรมัน เราทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐของประเทศไทยครับ ร่วมคิดร่วมทำแผนงานด้วยกัน ภายใต้โครงการเกษตรกรรมและอาหาร เน้นการสนับสนุนเกษตรกรให้อยู่ดีกินดีพ็อปจึงได้เข้ามามีส่วนช่วยในการสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มรายย่อย ให้มีความเข้าใจเรื่องการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเราก็มีกิจกรรมมากมายนั่นก็คือ 1. เชื่อมโยงตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ 2. สร้างกลุ่มเกษตรกรรายย่อย และเครือข่ายการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 3. สร้างเกษตรกรให้เป็นวิทยากรมืออาชีพด้านการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน 4. อบรมส่งเสริมความรู้เกษตรกรเพื่อลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และให้ผ่านการรับรองมาตรฐาน RSPO 5. ส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อช่วยลดโลกร้อน 6. พัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมสำหรับเกษตรกรรายย่อย แต่ละหัวข้อเป็นไงครับ น่าสนใจไหมล่ะครับ แล้วหลักสูตรนี้สอนอะไรบ้างล่ะ ก็เริ่มจาก 1. การจัดการกลุ่มให้มีฐานข้อมูลทำแผนธุรกิจ 2. การทำกสิกรรม คือการจัดการแร่ธาตุอาหาร เตรียมพื้นที่ปลูก และการจัดการศัตรูพืช 3. ด้านสังคม เราก็มีการสอนในเรื่องสิทธิการใช้ที่ดิน การเรียนรู้กฎหมายแรงงาน และการประเมินผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อม 4. ด้านสิ่งแวดล้อม เรามีการประเมินสิ่งที่มีคุณค่าต่อการอนุรักษ์ รวมถึงการลดก๊าซเรือนกระจกในสวนปาล์มครับ สุดท้ายก็คือ 5. การแนะนำเรื่องมาตรฐาน RSPO แนวทางการปฏิบัติการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน และประโยชน์ที่เกษตรกรและสังคมจะได้รับนั่นเอง อยากมาเรียนรู้ร่วมกันหรือยังล่ะครับ กิจกรรมน่าสนใจทั้งนั้นเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นไหมล่ะครับว่าปาล์มน้ำมันเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย หากเราต้องรู้ว่าควรจะปลูกและดูแลปาล์มน้ำมันให้ได้คุณภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงสังคมเราได้อย่างไร ทีนี้เราก็จะมีปาล์มน้ำมันที่ยั่งยืน ทั้งคนปลูกและคนใช้ไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวล่ะครับ